สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับชาวราศีตุลทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเชื่อ โลกแห่งความมหัศจรรย์ของหมอวาด Amazing Tarot Channel นะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงชาวราศีตุลในเดือนสุดท้ายท้ายสุดของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คือเดือนธันวาคมนั่นเองนะคะ ชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไร จะเฮง จะปัง จะดัง จะรวยส่งท้ายปีหรือเปล่า ราศีตุลขาเปิดใจนะคะนิดนึงนะ คุณอย่าโฟกัสราศีจนลืมนักษัตรไทยโบราณของเรานะคะ คำว่าอริคือปีหน้าเป็นปีขานเสือ เสือนะคะ ไม่ใช่แมว ไม่ร้องเมียวเมียว ไม่ตะมุตะมิ เพราะฉะนั้นคุณไปเป็นคู่อริของเสือเขาหรือเปล่า ขานเขาหรือเปล่านะคะ คุณต้องดูตรงนี้ ถ้าเป็นในเรื่องของความเชื่อนะคะ ของคนจีนก็จะเป็นเรื่องของปีชงนะคะ ดังนั้นนะคะ ปีนี้ ปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นปีเจ้าบ้านของปีขาน เข้าสู่ปีขานอย่างเต็มตัวนะคะ เจ้าบ้านคือเสือนะ คนที่มีปัญหากับเสือคือวอกก็คือลิง ดังนั้นนะคะ อย่าลืมมาดูคลิปหมอว่านะ หมอว่าจะทำคลิปปลายปีนี้นะคะ สิบสอง นักษัตร หนึ่งคลิป หนึ่งนักษัตร พร้อมหมดบอกหมดทั้ง สิบสอง เดือนเลย คลิปเดียว หนึ่งปีทำแค่ครั้งเดียวเท่านั้น และใช้ได้จริง อ้างอิงได้ตลอดทั้งปี แค่เพียงคลิปเดียวไม่เกิน สิบ นาที คุณรู้ว่าคุณควรทำบุญยกนักษัตรคุณอย่างไรนะคะ โฟกัสแต่ราศีจนลืมนักษัตรหรือเปล่าเนาะ อ่ะ มา ชาวราศีตุลเปิดใจกว้างๆให้หมอว่าด้วย คลิปนี้ไม่ได้ระบุตัวตนไม่ได้ใช้วันเดือนปีเกิด ดังนั้นโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ย่อมมี และโอกาสที่ไม่เกิดเลยก็ย่อมเกิด และบางช่วงบางตอนอาจจะเกิดขึ้นกับคุณจนคุณนึกถึงหมอวาดก็ได้นะคะ สิ่งดีๆรับไว้สิ่งไม่ดีก็มีสติแล้วก็ป้องกันไม่ให้มันมีอะไรมากมายหรือหนักหนาสาหัสก็แค่นั้นเองนะคะ ฟังไว้เป็นแนวทางนะ เพราะว่าเรายังมีวันเดือนปีเกิดนักษัตรวันเวลาเกิดที่แตกต่างกันย่อมคำพยากรณ์นี้มันใช้ได้ไม่ครอบคลุม แต่มันได้บางบางดวงชะตาที่จำเพาะเจาะจงของชาวราศีตุลที่อยากรู้พอดีนะคะมาดูภาพรวมๆในเดือนธันวาคมก่อน ชาวราศีตุลถามว่าพวักพะวงเหลียวหน้าพะวงหลัง ย้ำคิดย้ำทำ จะไปจริงหรือจะไม่ไป จะรักไม่รัก จะกินไม่กิน ทุกอย่างมันจะมีความลังเลเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ มันเป็นความสับสนทั้งเรื่องของการตัดสินใจ เพราะฉะนั้นในเดือนธันวานี้ชาวราศีตุลจะมีเกณฑ์ในการตัดสินใจหลายเรื่องเข้ามาพัวพันในชีวิต จะเรื่องเล็กไปเรื่องใหญ่ ไปเรื่องอีลุงตุงนาง ชาวราศีชาวราศีตุลจะ ตัดสินใจยากและลำบาก ความมั่นใจหดหายไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ของชาวราศีตุลนะ ทีนี้ถามว่ามันจะผ่านไปได้ไหมล่ะไอเดือนธันวาเนี้ยถามว่าผ่านได้ไหมผ่านได้แค่คุณใจเย็น แล้วก็คุณมีสติ อย่าแก้ปัญหาคนเดียวมีปัญหาอะไรให้คุณถามผู้รู้ที่มีอายุมากกว่าคุณ เขาจะเป็นผู้อุปถัมภ์ผู้ช่วยเหลือหรือชี้แนะแนวทางให้คุณผ่านพ้นวิกฤตที่จะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนี้ได้อย่างแน่นอนนะคะ โดยเฉพาะเพศชายนะสูงอายุกว่าคุณมีมีวัยวุฒิที่มากกว่าคุณ เขาจะให้คำแนะนำในไปในทิศทางที่ดี และเกณฑ์ของคุณเวลามีปัญหาหนึ่งคุณไปปรึกษาคนนั้นไม่พอคุณปรึกษาหมอดูด้วยค่ะหมอดูนักพยากรณ์ร่างทรงจะเข้ามาพัวพันในชีวิตบางดวงชะตาของชาวราศีตุลช่วยในการตัดสินใจอ่ะฟังเอาไว้นะเพราะฉะนั้นจงมั่นใจในตัวเองจะได้ไม่เสียเงินเสียทองหรือดูคลิป YouTube หมอวาดฟรีๆแบบนี้ก็ได้ค่ะเรามาดูภาพรวมการงานของชาวราศีตุลที่มีเกณฑ์ไปในทิศทางที่ดีจังหวะแล้วหลงตัวแล้วเว้ยธันวานี้ดีแน่ๆนะคะของชาวราศีตุลคืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการทำอะไรที่เร่งๆด่วนๆนะคะเพราะฉะนั้น คนที่ทำในเรื่องของม้าเร็วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เอ่อ อี เอ็ม เอส การส่งเอกสารด่วนการ การส่งแบบไวๆชั่วโมงต่อชั่วโมงพวกแก๊ปพวกเคอรี่แบบด่วนๆคือคนที่ส่งแบบด่วนๆอ่ะอันเนี้ยงานจะเยอะขึ้นทุกอย่างจะถูกเร่งเร้าเร่งเวลาคนที่ คนไหนที่ตกงานอยู่มารับวิ่งอะไรที่มันด่วนๆภายในชั่วโมงสองชั่วโมงคุณจะมีงานเยอะสร้างรายได้ให้คุณมหาศาลเลยนะคะอันนี้คือกลุ่มประเภทงานที่ทำอะไรเกี่ยวกับด่วนๆตอบโจทย์ด่วนๆนะคะวินมอเตอร์ไซค์นะคะที่ไม่แค่รอวินรับวิ่งงานเอกสารรับวิ่งส่งคุณนู่นรับซื้อของด้วยเนี่ยคุณต้องทำอะไรที่มันด่วนๆให้มันมีเวลาที่มันเหมือนทำต่อเนื่องอย่างเงี้ยรับรองว่าเดือนธันวาเป็นเดือนแห่งขุมทรัพย์ของคุณที่กอบโกยได้ไม่รู้จบเลยเพียงแต่ว่าคุณจะเหนื่อยหรือเปล่าแค่นั้นเองนะคะอีกอาชีพหนึ่งของชาวราศีตุลที่เห็นเด่นชัดนะคะคืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการ พังทลายนะคะ คนรับเหมารับเหมาขุดหน้าดินจะจะมีงานในช่วงของสิบห้าวันแรกของเดือนธันวารับขุดเจาะบ่อบาดาลนะคะรับอถอนต้นไม้ถอนต้นโพใหญ่คือรับถอนรับขุดบ่อนะคะรับ รับ ทำลายรับทุบเหมือนเหมือนเขาเรียกว่ารับทุบบ้านร้างรับทุบบ้านที่ไม่ที่ไม่ต้องการอีกแล้วเพื่อที่จะพื้นที่สร้างบ้านใหม่ คนที่ถากถางต้นไม้ถอนต้นไม้อ่าปรับหน้าดินปรับพื้นที่ช่วงสิบห้าวันแรกของเดือนธันวามันอาจจะมีลูกค้าติดต่อคุณมาค่อนข้างถี่เพราะฉะนั้นจงอ่าเขาเรียกว่า ตั้งราคาเอาไว้ในใจด้วย เพราะว่ามาครั้งนี้เขามาต่อรองคุณโดยเฉพาะแต่ต้องการให้คุณทำงานให้ อันนี้ก็ต้องตัดสินใจให้ไวนะคะ ว่าวางเกณฑ์ตัวเองไว้ที่เท่าไหร่นะ อีกอาชีพหนึ่งนะคะ ที่เห็นเด่นชัดคืออาชีพในเรื่องของนักบุญนะคะ คนมูลนิธิใครก็ตามที่ตั้งโต๊ะรับบริจาคหรือว่าไปเจอคนยากไร้แล้วโพสต์บริจาคหรือหน่วยงานโพสต์บริจาคแม่ ได้เงินนะ มีคนมาให้บริจาคยิ่งเฉพาะมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กมูลนิธิที่เกี่ยวกับเด็กยากจนเด็กขาดทุนทรัพย์ให้ทุนการศึกษาเด็กมีปัญหาเด็กป่วยเด็กล้นโรงพยาบาลอะไรอย่างเงี้ย พอคุณรับบอกรับบริจาคอะไรล่ะขอบริจาคเนี่ยโอ้โหเทน้ำเทท่าทั่วสารทิศร้อยแปดพันเก้ามาทุกมุมเลยนะคะจะเป็นเรื่องของการตั้งการรับบริจาคช่วยเหลือในกลุ่มเด็กกลุ่มผู้เยาว์นะคะอันเนี้ยจะจะค่อนข้างเด่นเพราะฉะนั้นมูลนิธิไหนที่มีปัญหาประสบปัญหานะคะหรือการมูลนิธิไหนที่ขายของเอ่อที่มาจากงานฝีมือของเด็กๆเพื่อที่จะแบบว่าเออซื้อตรงนี้แล้วเอาเงินไปช่วยเหลือเด็กส่วนของอ่ะอาจจะไม่เอาก็ได้หรือเอาก็ได้อะไรหรือว่าซื้อไปแจกซื้อของหน่วยงานตามมูลนิธิแล้วไปแจกอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นลักษณะแบบรายได้เข้ามาประมาณนี้เพราะฉะนั้นอย่าลืมทำสิ่งของแล้วก็ขายเพื่อเอามาบริจาคตรงนี้นะคะที่มูลนิธิควรจะทำเนี่ยแนะนำว่าควรทำนะคะดีกว่ารับอย่างเดียว อีกอาชีพหนึ่งที่เห็นเด่นชัดคือบล็อกเกอร์นักเขียนบล็อกนักเอ่อเขียน เขียนความงามนักคอลัมนิสต์นักเขียนเนื้อหาในคอมพิวเตอร์เป็นบล็อกเขียนเรื่องของอะไรยูทูบเบอร์ต่างๆนะคะ นักเขียนหนังสือนักวาดรูปนักดีไซน์ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์โอ้เดือนธันวาราศีอื่นทำไม่ทำไม่ขึ้นแต่ราศีตุลจับปากกาปุ๊บเป็นมียอดเข้าออเดอร์เข้าเขียนพ็อกเก็ตบุ๊กหรือว่าเขียนหนังสือหนังสือเสียงน้ำอะไรแบบเนี้ยก็สร้างเป็นอาชีพที่ดีกับชาวราศีตุลด้วยค่ะอีกอาชีพหนึ่งที่ ใช้ได้ดีนะคะคืออาชีพที่เกี่ยวกับหมอดูร่างทรงขายเครื่องรางของขลังนะคะ ขายวัตถุมงคลเสริมมงคลเสริมลาภเสริม หลายๆทิศหลายๆอย่างช่องคลิป YouTube ที่หมอว่าทำอยู่ก็มีเกณฑ์จะไปในทิศทางที่ดีหมอดวงหมอดูเปิดคลิปเพิ่มมากขึ้นนะคะดูดวงได้ในระดับหนึ่งที่ดีราศีอื่นเป็นหมอดูอาจจะยอดไม่ปังเท่าราศีตุลนะคะบอกเอาไว้ก่อนนะส่วนคนที่ทำอาชีพค้าขายนะคะเอ่ออาจจะระมัดระวังเรื่องของการสต็อกของของชาวราศีตุลนะคะเพราะว่าอาชีพค้าขายกับการสต็อกไม่ดีราศีตุลต้องซื้อปุ๊บขายไปซื้อมาสต็อกแค่พอนิดหน่อยแล้วรีบปล่อยของอันนี้จะดีที่สุดค่ะแล้วก็ทุนไม่จมด้วยไม่มีปัญหาในอนาคตในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ เรามาดูอาชีพที่เป็นปัญหาของชาวราศีตุลเองดีกว่าค่ะ คืออาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของการว่าความทนายศาลอัยการนะคะ เจ้าหน้าที่ไกล่เกลี่ยต่างๆในทุกรูปแบบนะคะ เอ่อ call center หรือว่าการที่รับผิดชอบในเรื่องของการเคลมสินค้า คือเป็นหน่วยกฎหมายบัญชี เกี่ยวกับข้องกับกฎหมายการว่าความอะไรแบบนี้นะคะ เอ่อ ประกันสังคมนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้นะคะการว่าความต่างๆอย่างเงี้ยค่ะ บอกได้เลยว่ามันเหมือนกับว่าทุกคนดื้อนะคะ แล้วเจ้าหน้าที่ งานล้นมือ อยากชัตดาวน์ตัวเอง อยากพัก อยากหยุด หรือบางคนไม่รับงานในช่วงปลายปีนะคะ ก็อาจจะมานำมาซึ่งรายได้ที่หดหายไปนะคะ บางคนก็รับแค่เท่านี้พอ บางคนก็ไม่อยากรับแล้ว บางคนก็ไม่มีงาน บางสำนักก็ไม่มีงานเลย เพราะฉะนั้นจำเป็นที่ต้อง อ่า ผู้ว่า อ่า ในเรื่องของทนายความหรือคนสร้างอาชีพต่างๆเหล่านี้ต้องออกมามีตัวตนแล้วถึงจะไปได้ดีต่อ หรือว่าตัวเองปล่อยเพจเงียบไม่ได้ ต้องมา เขาเรียกว่าขับเคลื่อนดวงเพจของตัวเองด้วยการประชาสัมพันธ์อะไรก็ได้นะคะ ให้ความรู้อะไรก็ได้ ก็จะกลับมามีลูกมีคนสนใจมากขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ คนดังแล้วเขาดังลอยค่ะ เขาไม่เอาแล้วนะคะ แต่คนที่ยังไม่ดังอันนี้ต้องเร่งด้วย เร่งสปีดหน่อย ไม่งั้นจะเงียบแล้วก็กลายเป็นเพจร้างนะคะ ทีนี้อีกอาชีพหนึ่งที่มีปัญหากับชาวราศีตุลนะคะ คืออาชีพที่เกี่ยวกับว่า เอ่อ ขับเรือ ขับเรือข้ามฟาก อาชีพที่แบบรับส่งผู้โดยสารทางหน้าน้ำมาทางน้ำอะค่ะ ทางน้ำ คนที่ทำประกอบอาชีพทางน้ำ คนที่ใช้น้ำเป็นแหล่งทำมาหากิน อันนี้อาจจะมีปัญหาไม่ว่าจะเป็นมรสุมทางภาคใต้ หรือว่าทางทางภาคตะวันออกอะไรก็ตาม คือออกไปออกปลาก็ไม่ได้ปลาอย่างเงี้ย ไม่ได้อย่างที่เราปรารถนา หรือใต้ก็เจอมรสุม คืออะไรถ้าตามที่เกี่ยวกับการประมง เกี่ยวกับการทำอาชีพทางน้ำ เกี่ยวกับการขนส่งทางน้ำ ขับเรือรับจ้าง ขับเรือส่งของทางน้ำ จะมีปัญหาเรือล่ม เรือแตกนะคะ ต้องระมัดระวังเหมือนเรือเนาะ เหมือนที่บรรทุกน้ำ อ่า อะไรอะ ทรายอะไรอย่างเงี้ย แล้วที่ชนที่โค่นที่ล้มอะไร ต้องระมัดระวังมากๆ คนที่ประกอบอาชีพทางน้ำนะคะ ราศีตุลต้องระวังมากๆ ไหว้ดีๆ ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีๆ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีตุลจะเป็นการเงินที่ใครทำธุรกิจในเรื่องของ อ่า ซื้อมาขายไป ใช้ความคิดตัวเอง คือคุณต้องประชาสัมพันธ์หนักๆ ดึงดูดความสนใจมากๆ คุณจะมีลูกค้าทั้งเก่าและใหม่ยังคงหมุนเวียนกันเข้ามานะคะ ในช่วงของตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ และคุณมีการลดแลกแจกแถม มีการเพิ่มโปรโมชั่น อันนี้จะตัวดึงดูดนะคะ และสิ่งสำคัญของการเงินของชาวราศีตุลคือการขนส่งนะคะ คุณทำอาชีพอะไรก็ตามแต่ถ้ามีการขนส่งเข้าร่วมด้วย คุณจะต้องระมัดระวังการขนส่งทำให้ อ่า คุณเสียเงินเสียทองหรือเสียชื่อเสียง เพราะฉะนั้นต้องควบคุมตรงนี้ให้ได้ด้วยนะคะ ในช่วงของเดือนธันวาต้องระมัดระวัง ยังมีลูกค้าหมุนเวียนทั้งเก่าและใหม่ยังมีหมุนเวียนอยู่เข้ามานะคะ แต่คุณก็เป็นคนที่ตัดสินใจแบบพะวงหน้าพะวงหลัง ดังนั้น ขอให้เด็ดขาดมากขึ้นนะในเรื่องของการตัดสินใจตัดสินใจเร็วเด็ดขาดเร็วทุกอย่างจะไปในทางที่ดีแต่ต้องรอบคอบนะคะโดยเฉพาะเรื่องของการเงินการทองหรือบริษัทห้างร้านเกี่ยวกับเรื่องของการขนส่งตัดสินใจให้ไวตัดสินใจให้ดีนะคะการขนส่งมีเกณฑ์ดีเลย์นะคะมีเกณฑ์รถเฉี่ยวรถชนอันนี้ต้องต้องระมัดระวังหมดเลยนะคะการขนส่งของทางราศีตุลน่ะบางถ้าส่งเร็วเป็นม้าด่วนแป๊บๆไปได้แต่ถ้าส่งแบบข้ามจังหวัดข้ามอำเภอข้ามอำเภอแล้วขนของใหญ่ตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยจะเริ่มมีปัญหาแม้กระทั่งทางน้ำด้วยก็จะมีปัญหานะคะทีนี้รายรายรับที่จะได้นะคะก็อย่างที่บอกการค้าขายการประชาสัมพันธ์รายจ่ายส่วนใหญ่เด่นๆมันจะเป็นในเรื่องของการซ่อมแซมซ่อมซ่ามดวงชะตาราศีตุลบางดวงชะตามีเกณฑ์ซ่อมแซมบ้านอยู่แล้วมีเกณฑ์ซ่อมแซมนู่นนี่นั่นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปรับปรุงทาสีตกแต่งจะเป็นเกณฑ์การเสียเงินแบบนี้แต่ก็เพราะว่าพะวงนะทำดีไม่ทำดีสุดท้ายไปทำตอนใกล้หมดเวลานะคะเพราะฉะนั้นตัดสินใจเลยนะเพราะมีเกณฑ์ใช้เงินค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะคะคนทำอาชีพค้าขายเงินเข้าเงินออกนะคะแต่คนที่ตกงานอยู่ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยคุณไม่ได้งานแถมเงินจะหมดด้วยนะคะทีนี้เรามาดูในเรื่องของ ความรักหนุ่มโสดสาวโสดแยกคลิปนะคะดูดวงความรักขอพรข้ามปีกันนะคะให้มันมีดวงมีผู้มีเมียกันสักทีนะทีนี้ในเรื่องของความรักคู่รักกับสามีภรรยาในคลิปนี้จะบอกว่าคู่รักกับสามีภรรยาความรักไม่ค่อยดีค่ะจะมีเกณฑ์มีปากมีเสียง มากขึ้นในช่วงของสัปดาห์ที่สองและสัปดาห์ที่สามของเดือนธันวาต้องระมัดระวังค่ะยอมได้ยอมนะคะเพราะว่าสุดท้ายคุณก็ยังเขาเรียกว่าคุณพยายามบองบวกเอาเหตุผลที่ดีเข้ามันก็เลยทำให้คุณยังมีความรักที่ไปต่อได้แต่บอกเลยว่าเดือนธันวาเป็นเดือนที่คุณจะทะเลาะกันบ่อยมากอันนี้ต้องระวังนะคะเอ่อ คนมีกิ๊กซ่อนกิ๊กถ้าความรักมันจะสะบั้นมันไม่สะบั้นเพราะว่าเรามีปัญหากันเพราะว่าถึงแม้คุณจะมีปัญหากันแต่คุณจะยังไปด้วยกันได้นะในเดือนธันวายังไม่มีเกณฑ์เลิกแต่ถ้าใครมีมือที่สามเมื่อไหร่ เกณฑ์เลิกสูงสูงแบบเลิกแน่นอนในเดือนธันวาคมนี้นะคะจำเอาไว้ถ้าคุณเลิกเพราะว่าคุณมีทัศนคติที่ไม่ตรงกันในกลุ่มของชาวราศีตุลอันนี้ไม่เถียง เอ่อไม่ใช่คุณจะไม่กินมีเกณฑ์เลิกเลย ถ้าคุณแค่ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันระหว่างคนสองคนคุณจะไม่มีเกณฑ์เลิกแต่ถ้าเมื่อไหร่มีมือที่สามมือที่สามจะมีอิทธิพลเข้ามามากมายมากมายจนความรักมันไม่มีความสุขอีกต่อไปเขาจะเลิกกับเราเพื่อไปหาคนใหม่ที่เป็นมือที่สามอันนี้มีเกณฑ์เลิกสูงมากๆเพราะฉะนั้น ก็ขอให้ทำใจแล้วกฎหมายการแบ่งอะไร ต้องทำสัญญาหมดถ้าสมมติต้องมีเกณฑ์ต้องเลิกกันด้วยมือคนที่สามหมอวาดบอกได้เลยว่ากฎหมายจะต้องเข้าบางทีกฎหมายยังใช้บังคับเขาไม่ได้เลยในการที่จะมาชดเชยการเงินการทองนะคะเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ในช่วงของคนที่มีมือที่สามอืม จริงๆแล้วคู่ราศีตุลน่ะนะเดือนธันวาเนี้ยต่อให้ทะเลาะกันเพราะว่าไม่เข้าใจกันก็ไม่เลิกค่ะถ้ามีมือที่สามแล้วมือที่สามเข้ามาขยับใกล้ดวงชะตาแบบนี้ยังไงเกณฑ์เลิกสูงมากๆเลยอืมสูงมากๆเลยสุดท้าย ทะเบียนสมรสก็ลังไว้ไม่ได้ อันนี้พยายามต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้เราไปดูในเรื่องของสีบันดาลทรัพย์บันดาลโชค สีแบบไหนที่ใส่แล้วเฮง ประกวดก็ชนะ ไปสมัครงานก็ดี หรือว่าไปนัดบอร์ดนัดเจอกันครั้งแรกรักออนไลน์ ก็โอ้โหสะดุดตาเราหลงเราเลยคือสีเขียวกับสีเหลืองทองนะคะ เขียวกับเหลืองทองนะ สีน้ำตาลไม่จำเป็นเดือนธันวาคมอย่าใช้เด็ดขาดกับสีแดงนะทีนี้เรามาดูตัวเลขบันดาลทรัพย์บันดาลโชคไปบวกรวมกับเลขที่คุณมีไม่การันตีนะคะ เป็นเลขประจำราศีเท่านั้น ในเดือนธันวาคมคือเลขสามเลขสี่เลขห้าเลขหนึ่งนะคะ แล้วคุณไปบวกรวมกับเลขที่คุณมีอยู่นะคะ อย่างเช่นสมมุติจะเกิดเหตุการณ์รถชนก็เอาเลขป้ายทะเบียนคุณมามาจับจับคู่กันหน่อยนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตาปัดเสนียดจังไรนะคะ การทำบุญหนุนดวงชะตาแนะนำว่าให้คุณทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าชำระหนี้สงฆ์ เวลาไปทำบุญซื้อธูปเทียนชุดใหม่ไปทำบุญด้วยเหมือนดอกไม้สดอย่างเงี้ยค่ะคุณก็ซื้อชุดธูปเทียนไปเผื่อว่าทางวัดเอาไป ให้ทุกคนได้มาสักการะที่เขาไม่ได้เตรียมมาคุณก็ได้บุญสองทางนะธูปเทียนนะคะ ไฟฉายไฟแช็กแบบนี้ทำได้เลยเติมน้ำมันตะเกียงทำได้เลยค่ะนี่คือภาพรวมของชาวราศีตุลนะคะมือผู้ให้สูงกว่ามือผู้รับแชร์คลิปนี้ออกไปเป็นวิทยาทานเป็นค่าครูให้หมอว่าขอให้ชีวิตคุณมีความสุขเพราะคุณเป็นผู้ให้ที่น่ารักที่สุดในโลกค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ